หนูชื่อนุ้ยมากับ
มากับแนนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับ
นุ้ย
และก็แนนนี่ค่ะ โอเคนะคะ
นี่นะคะเรามาลุกผิวอะไร
เข้ากับตรีมเข้ากับกระแสคือแบบเปลือกตาก็คือแบบ
เนี่ย อ่า
ได้เลยนะคะ วันนี้เราสองคนก็มาในลุคแบบประเทศไทยรักประเทศไทยแดงขาวน้ำเงินนะคะ
จากประเทศไทย
คือมาในลุคแบบนี้ก็เติมสีสันเนาะแล้วก็แบบว่าปลุกความเป็นไทยในตัวเราขึ้นมาแบบ อย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่ากว่าที่จะมาเป็นลุคแบบนี้พี่หนุ่ย
ผ่านมาหลายจุด
อยากให้ทุกคนไปดูวิธีการแต่งหน้าของเรานะคะแต่ก่อนอื่นเล่ย
ใช
before ซึ่งจริงๆก่อนแต่งค่ะเนี่ยก็คือสวยอยู่แล้วนะ ก็คือแบบเน้นแบบเปลือกตาจะเด่นเปลือกตาแล้วก็อันนี้ก็คือแบบมีความกากเพชรมีความปากแดงมานะคะการแต่ง
บอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าอันนี้คือธงชาติไทย
ว่า ไหนดูเข้าไปใกล้ๆสิ
ธงชาติไทยนะคะมองให้เป็นธงชาติไทยนะคะ
หลับตา มันเหมือนสีพาสเทลเนาะแล้วของแน่นะคือชัด
ใช่ แดงขาวน้ำเงินนะคะก็เป็นสีประจำชาติของเราเองนะคะ
ใช่ปลุกความเป็นไทยในตัวเลยพอแบบแต่งปุ๊บมันก็เขินแหละคือเลือดนักสู้มันมาเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูการแต่งหน้าของเรากันได้เลยนะคะ
ใช่นะคะ
ว่าจะสนุกขนาดไหนเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
ใช่ไปดูกันเลย
เรามาเริ่มต้นจากมัดผมกันก่อนเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมัดผมทรงเป็นตอนๆแบบนี้เลย นี่เครื่องสำอางของเราก็ละลานตากันไปหมดทุกคน เยอะมากสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเนรมิตผิวแล้วก็หน้าของเราให้ฉ่ำใสกันไปเลย เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือตัวรองพื้นค่ะ น่ารักมุมิมากๆเลยของ Small Bob นะคะ ตัวนี้เราก็ฉีดไปที่หน้าเลยค่ะ แน่นๆใส่เยอะๆเลยค่ะ มันแบบเป็นเหมือนแบบน้ำนะทุกคน แล้วมันก็ตบๆเกลี่ยๆตบๆเกลี่ยๆเฮ้ย มันโอเคมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่แบบว่าหน้าเสร็จแล้วนะ บิงแล้วนะ จะเป็นยังไง จะบอกว่าใครมีรองพื้นอะไรก็ใช้ของตัวเองไปได้เลยนะคะ เอาแบบที่เราสบายใจ happy ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ปล่อยใจสบายๆ เวลาแต่งหน้านะ เดี๋ยวมันจะสวยเอง แล้วก็อันนี้พี่บอกว่าเป็นตัวสเปรย์ที่มันมีกากเพชรด้วยค่ะทุกคน ก็ฉีดเลยค่ะความฉ่ำต้องมา ความเงาต้องมา เพิ่มความฉ่ำวาวค่ะ ฉีดไปเลยค่ะ สวยเลยอะ งงไปหมด ก็ต้องลงแป้งสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นของ iWink Big Tree นะคะ มีตั้ง3เฉดสีค่ะ มีแบบสี ขาวกลางแล้วก็เข้มนะคะ ก็เอาถูๆไถๆรวมๆกันไปนั่นนะคะ เดี๋ยวก็สวยเอง <laughs> กากเพชรต้องมาอีกหนึ่ง เรานะคะ งาน glitter คือต้องแหกน้อยหน้าไข่ อุ้ยแท่นชาร์จต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมสีเปลือกตาของเรากันนะคะ ให้มันมีความเป็นแบบประเทศไทยไทยแลนด์ ยังไง ยังไง มันยังไง แค่แบบมาครึ่งทางก็ยังสวยขนาดนี้นะ แดงก็ต้องมา ขาวน้ำเงินต้องมา อุ้ย เปลือกตาเสร็จแล้ว ลงเรียบร้อยแล้ว เราก็อย่าลืมที่จะมาลงเปลือกแก้มค่ะ ปัดไปเลยค่ะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ลิปก็คือต้องตามต่อ เฮ้ ปากสวยไม่ไหวแล้วเนาะโอ้ยมีความอวบอิ่ม ไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์เลย อาทาไปเลยค่ะ เอาที่ใจเราสบายใจ เปลือกตาธงชาติมาแล้ว ผสมสีเสร็จแล้ว พวงแก้มมาแล้ว ลิปสติกก็คือต้องมาแล้ว ถูไถไปเฮ้ยอ่ะมันเริ่มจะสวยแบบขึ้นมาแบบทันทีเลย อ่ะ แล้วก็มากันที่สาวสวยคนนี้ต่อกันเลยค่ะ อุ๊ยฉีดไม่ไหวคนนี้
ฉีดให้ฉ่ำๆเพิ่มความเงางาม น้องแนนจัดไปแล้ว พี่ก็จัดบ้างนะจ๊ะ อ่ะเลยต่อกันด้วยรองพื้นตัวนี้ เป็นรองพื้นสูตรน้ำของเมเชอร์ เขาใช้กันเยอะก็เลยลองเอามาใช้กันบ้างก็ดีไม่เบาเลยนะ แล้วก็ตบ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  เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเสมอกันนะคะ ก็ชอบตรงที่บางเบานี่แหละ แต่บอกไว้ก่อนนะ เหมาะกับคนที่ไม่ชอบหนักๆหนาๆแบบ coverage จัดเต็มนะคะ ตัวนี้ก็พอใช้ได้เลยแหละ แล้วก็เขียนคิ้ว แล้ววันนี้นุ้ยเลือกใช้ Sivanna Color เฉดสีน้ำตาล เขียนคิ้ว ก็วาดเขียนตามปกติเลยค่ะ แล้วก็ใช้แปรงปัดเพิ่มความฟู เพิ่มความเป็นระเบียบของคิ้ว จากนั้นใช้อายแชโดว์สีแดงนะคะ ทาที่ขอบตาและทั้งหัวตาและก็หางตา ใช้แบบพู่กันปลายเล็กนะคะ เพื่อที่จะวาดให้ได้รูปแบบง่ายๆเลย ถ้านึกอะไรไม่ออกให้นึกสีประจำธงชาติไทยเลยค่ะ แล้วต่อด้วยสีขาวเลยจ้า วาดไปเลยนะคะ วาดแบบง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน อ่ะ มาเริ่มละ เฮ้ยดีอ่ะ เอ๊ะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินตรงกลาง วาดไปเลย ทั้งสองข้าง อ่ะ เป็นไง ดูง่ายขึ้นเยอะไหมล่ะ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคน เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงตาด้วยอายไลเนอร์ไปเลยจ้ะ เลือกแบบพู่กันหัวเล็กนะคะ จะได้กรีดง่ายๆ กรีดจากหางตาไปก่อนเลย แรกๆอาจจะไม่ชิน แต่ถ้ากรีดบ่อยๆก็จะชำนาญเอง กรีดทั้งสองข้างเลยนะคะ สวยเฉี่ยวไปอีก และเพื่อเพิ่มความกลมโตของดวงตาก็ใช้มัสคาร่าปัดเลยจ้า ข้างล่างและข้างบนนะคะ เป็นไง ดูหวานขึ้นไหมล่ะ ขนตายาวอะไรขนาดนั้นแล้วนะ และเพื่อพวงแก้มอันอวบอิ่มนี้ก็ใช้บลัชออนนะคะ สีส้มอมชมพู นุ้ยเลือกใช้ palette ของ Sivanna Color ค่ะ เป็นเฉดสีที่นุ้ยใช้บ่อยที่เลือกเพราะว่าแพ็กเกจเขาดูน่ารักกรุบกริบ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเติม glitter นะคะ ให้พวงแก้มของเราดูแวววาว ฉ่ำๆ เพิ่มความเป็นประกาย และขั้นตอนสุดท้ายนุ้ยจะใช้ลิปต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีบริก ก็จะเป็นสีออกนูดๆวาดจากขอบปากบนก่อนเลย ลิปต้นไม้รุ่นนี้วาดง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็วาดขอบปากล่างนะคะ เสร็จแล้ว ง่ายงาม อาจไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็มีความสุขที่สุดเลย
จบไปแล้วนะคะ ก็นี่ก็คือลุคแบบ finish look เสร็จสิ้นของพวกเราแล้วนะคะพี่หนุ้ยก็เป็นยังไงบ้างเออถามความรู้สึกแล้วกันว่าแบบส่องกระจกแล้วรู้สึกไงบ้าง
อ่ะ รู้สึกตัวเองสวยดูกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ไหม
เพราะว่าพี่แต่งหน้าเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันอยู่แล้วก่อนหน้าที่จะมีสถานการณ์แบบนี้
อืม รอบสามนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนนุ้ยหรือเปล่าคือเหมือนขาดอะไรไปอ่ะเพราะว่าพี่อะไม่ได้แต่งหน้าเลยอะทั้งที่แบบเราก็ต้องเจอผู้คนเจอลูกค้าแต่ว่าวันนั้นอะไปตลาดไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาปากที่แบบคือมันต้องใส่แมสใช่ไหมก็แบบเอ๊ะเราเป็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
เออเออ เออ เออ เออเออเออ
รู้สึกเศร้ารู้สึกแบบมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้พลังมันหายไปใช่
พลังมันหายไปเลยนะเออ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 
พลังมันหายไปอ่ะ
แค่ไม่แต่งหน้าเนี่ยนะ
เออแค่ไม่แต่งหน้าใช่แล้วก็
ความมั่นใจอะ
ความมั่นใจก็หายไปด้วยจนกระทั่งตัวเองป่วย
เฮ้ย
ป่วยไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากูติดยังวะอะไรเงี้ยเออจนแบบไปตรวจเนาะไปดูข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับข่าวด้วยหรือเปล่าที่
อืมดูข่าวเยอะด้วยปะ ค่ะ
ทำให้เราเศร้าแล้วเราก็เครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอไปตรวจก็คือไม่ได้เป็นเนาะ
อ่ะลงไป
เราก็เลยแบบเออโล่งไปแล้วก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้ละเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ละเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะต้องทำอะไรแล้วแหละ
อืมอืม อืมอืม อืม แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบอยู่บ้านบางคนคิดว่าอยู่บ้านก็ไม่ต้องแบบแต่งตัว มันก็ได้นะแต่พลังอ่ะมันก็จะลดไปด้วย
ใช่ อืมใช่
เออเพราะว่าถ้าเราไปขนาดเนี้ยพี่นุ้ยสมมติแต่งหน้าขนาดเนี้ยกล้ากลับไปนอนอืดบนเตียงอีกไหมอะ
ถูก ไม่กล้าละพี่
เอาจริงปะเออเอาจริงๆนะหลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมต้องแต่งหน้าเยอะทำไมต้องแต่งเต็มขนาดนี้เพราะว่าคำว่า
จริง อืม
work from home อ่ะจริงๆเวลางานต้องทำที่ไหน
อ่ะ ต้องทำที่ทำงานไง
การทำงานจริงๆต้องทำที่ทำงานเว้นแต่ว่าคนที่เขามีธุรกิจหน้าร้านแบบเหมือนพี่นุ้ยแบบต้องเฝ้าร้านทำที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำงานที่บ้านความรู้สึกมันก็เหมือนแบบบ้านคือที่พักผ่อนอะ
อืม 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 อ่า
จริงปะบ้านคือที่พักผ่อนหย่อนใจบ้านคือที่แบบที่หลับพักผ่อนอะ
ใช่ อืม
อากัปกิริยาของเราอะเวลาอยู่บ้านเราก็อยากจะนอนอยากจะพักอยากจะดูทีวีอยากจะเล่นประสิทธิภาพในการทำงานสำหรับคนที่ ไม่ได้อยู่บ้านอยู่แล้วอะ
อืม
เออมันจะลดไปอันนี้ขนาดคนอยู่บ้านตลอดนะ
อืม
คือยังเป็นเลยอะขนาดอยู่บ้านตลอดนะ
เป็นจริงเป็นแบบไม่รู้ตัวด้วย
เออแต่ด้วยสภาพแวดล้อมบอกไงว่าเอ้ยเราต้อง work from home ออกไปไหนไม่ได้ไอ้คำว่าออกไปไหนไม่ได้อะมันเลยทำให้รู้สึกว่าทุกวันนะทุกนาทีต้องอยู่กับที่นอนอยู่กับห้องอยู่กับบ้านตลอด
อืม อืมอืม
แล้วพลังงานมันก็ลดเหมือนกันอืม
ก็ใช่พี่ก็เชื่อนะว่าน่าจะมีหลายๆคนที่เป็นแบบพี่
อืมเยอะเยอะ
อืมอยู่ในแบบว่า comfort zone เนาะแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่แบบเนี้ยปลอดภัยอยู่แบบเนี้ยดีแล้วไม่ต้องไปทำอะไรวุ่นวายมากมายชีวิตมันอย่างเงี้ยให้รอดๆไปวันๆอย่างเงี้ยบางคนคิดอย่างนี้นะน่ากลัวมาก
อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม น่ากลัวมากๆทุกคนนะเพราะว่าเราก็จะกลายเป็นคนคนนั้นอะแบบไปทุกวันทุกวันเลยก็เลยคุยกับพี่ว่าเฮ้ยวันนี้เราออกมาทำอะไรใหม่ๆกันดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเออมันอาจจะไม่ได้มีสาระที่สุดกับมันทุกคนแต่ว่ามันมีความสุขที่สุดเออพูดอย่างนี้ดีกว่าบางอย่างบางสิ่งเนี่ยทำไปอะมันไม่ได้มีสาระหรอกแต่มันมีความสุขแล้วก็จะไม่ทำให้ตัวเองอะซึมหรือเศร้าหรือหมดพลังก็ลุกขึ้นมาหยิบแปรงปัดๆไปเถอะแต่งๆไปเถอะเดี๋ยวมันก็แบบดีเองอะใช่แล้วพอทีเนี้ยพอเราแต่งหน้าเต็มอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า ใช่ อืม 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 เออ จริงเนาะ
อยากทำอะไรต่อพอสวยแบบนี้แล้วอยากจะทำอะไรต่อ
ก็อยากจะให้ประโยชน์กับผู้คนอยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยก็ได้
อยากออกมาทำคลิปอยากออกมาไลฟ์เหมือนกันแต่จังหวะที่คิ้วก็ไม่มีปากก็ไม่ทาขนตาก็ร่วง
อยากทำ อืม
คือหัวก็ฟูอยากทำอะไรไหมถ่ายรูปอยากไหม
อืม ไม่อยากทำเลย ไม่เลยอืมใช่
ถ่ายรูปยังไม่อยากเลยจริงไม่จริงจริงจริงเลยนะขนาดถ่ายรูปยังไม่อยากเลยทุกคน
อืม
แบบขนาดแบบจะออกไปตลาดอะเจอคนรู้จักอะยังไม่อยากจะเห็นเลยเพราะเราไม่เป๊ะอะอันนี้เรื่องจริงเลยนะฉะนั้นออกมาสวยกันนะคะทุกคนออกแบบออกมาแต่งเติมสีสันกันเนาะแบบเอ้ยอะไรที่มันจะทำให้เรามีพลังอะลุกขึ้นมาสวยลุกขึ้นมามีพลังและเราจะมีไอเดียพุ่งเยอะเลยว่าจะทำนั่นทำนี่เดี๋ยวจะไปทำคลิปอีกละใช่ไหมพอแต่งหน้าเสร็จอะตอนที่เราพี่นุ้ยอะ
ใช่อืม ใช่ อ่า
คือแบบในไปอัดคลิปแบบรีวิวฟันขาวรีวิวยาสีฟันได้ไป 2คลิปละ
อืม โอ้โห
มันแบบไม่อยากทำอ่ะพี่นุ้ยแต่วันที่เราแบบส้มๆแล้วไม่แต่งตัวกล้องก็ไม่อยากมอง
เออ
อันนี้จริงเลยนะคะน้องก็ฝากทุกคนไว้นะคะใครที่ดูเราสองคนอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบได้พลังเนาะก็อยากฝากติดตามนะใน
อืม
EP ต่อๆไปด้วยนะคะใช่อยากฝากอะไรเพื่อน
ค่ะโอเค วันนี้นะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของนุ้ยนะคะที่ทำมาเพื่ออยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆและใครหลายคนนะคะก็ช่อง หนูชื่อนุ้ยมากับแน
มากับแน่ นะคะติดตามพวกเราไว้นะคะมีทั้งสาระแล้วก็ไม่มีสาระวงเล็บแต่มีความสุขนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน
นนะคะ อ่า
EP ต่อไปค่ะเดี๋ยวไปอัดคลิปสวยๆแล้วก็ไปไลฟ์สดกันนะคะเจอกันค่ะ
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely nights. I love you, baby. Trust in me when if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely nights. I love you, baby. Trust in